โรงเรียนวัดเตาปูน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สระบุรีเขต 2 การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล โรงเรียนวัดเตาปูนได้ดำเนินการสร้างนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในรูปแบบการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นพลเมืองดี มีจิตอาสา ด้วย WTP Model โรงเรียนวัดเตาปูน รูปแบบการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นพลเมืองดี มีจิตอาสา ด้านที่ 1 Willingness 1. นักเรียนมีความเต็มใจในกิจกรรมที่ตนเองทำจิตอาสาด้วยหัวใจ 2. ครูเต็มใจในการจัดกิจกรรมให้กับผู้เรียนด้วยจิตอาสาด้วยหัวใจ 3. ผู้บริหารเต็มใจในการส่งเสริม สนับสนุน การดำเนินกิจกรรมการพัฒนาผู้เรียน 4. ผู้ปกครองเต็มใจในการส่งเสริม สนับสนุน ให้ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรม ด้านที่ 2 Truly โดยคณะผู้บริหารครูและนักเรียนต้องปฏิบัติกิจกรรมอย่างเสียสละบนพื้นฐานความถูกต้องอย่างแท้จริง ด้านที่ 3 Public เกิดความมุ่งเน้นในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณลักษณะด้านการเป็นพลเมืองดี มีจิตอาสา 1. กิจกรรมทำความสะอาดเขตพื้นที่ 2. กิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะ 3. กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน ด้านอาคารสถานที่ 4. กิจกรรมพี่ดูแลน้อง 5. กิจกรรมสภานักเรียน 6. กิจกรรมรับส่งน้อง 7. กิจกรรมโรงเรียนคุณธรรม 8. กิจกรรมเกษตรปลอดสารพิษ สถานศึกษาพอเพียง 9. กิจกรรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ประโยชน์ที่ได้รับ 1. นักเรียนมีคุณลักษณะด้านการเป็นพลเมืองดี มีจิตอาสาด้วยหัวใจ 2. ครูและนักเรียนมีความตระหนักในการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดี มีจิตอาสาด้วยหัวใจ 3. ครูสามารถจัดกิจกรรมด้านการเป็นพลเมืองดีได้อย่างมีประสิทธิภาพ 4. โรงเรียนวัดเตาปูนมีการพัฒนานักเรียนเพื่อเป็นพลเมืองดี 5. ผู้ปกครองและชุมชนมีความเชื่อมั่นในคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียน